อ่าฮ่า ก็ เจอกันอีกแล้วมาอยู่กับผม KaChiGaZ เทพซ่ากับปาตังก้าเซิร์ฟโดโมซีที่หายหายกันไปนาน ไม่ใช่โดโมซีดิเป็นเท็ดดี้แล้วเป็นเท็ดดี้แล้วอ่าเป็นเท็ดดี้ซีนะ แต่ก็ยังเป็นโดโมอยู่นะโปรโมชั่นก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเซิร์ฟโดโมยุคเท็ดดี้อ่าฮะเป็นยุคเท็ดดี้ยุคยังไงเดี๋ยวก็ไป ชมกันที่หลัง ดูนี่ก่อนเลยเป็นโปรโมชั่นนะเราจะมาเปิดกล่องกันนี่คือกล่องไคโด เป็นกล่องไคโดนะเป็นกล่องไคโดสุ่มสามถึงสิบห้า เอ็ม นะ ก็แล้วก็มีกล่องโกคูห้าสิบถึงห้า เอ็ม ใช่ และนี่คือโปรโมชั่นก็เติมไปเลย เติมมีตั้งแต่ห้าสิบถึงพันหนึ่งจ้าจัดไป ก็ว่าไปนี่ก็คือตัวเก้าสิบนะก็จะได้เป็นตัวเก้าสิบบาทตัวอะไรนะผมผมไม่เคยดูเหมือนกัน คือนะใช่ไหมไม่รู้อ่ะขอโทษที ก็แล้วก็เป็น นี่ร้อยห้าสิบก็จะเป็น อิซี่อิเซ่อิเซอะไรสักอย่างหนึ่งกันนะนะอ่ากลับไปแล้วก็เป็นโซมะ โซมะผมก็ไม่คงไม่เล่นหรอกเนาะตัวเนี้ยแต่ก็ผมว่ามันเล่นได้มันสู้ได้ แล้วก็นี่เลยเป็น อัตราสุ่มมันก็มีแค่นี้แหละนะ อ๋อแล้วก็มีบัตร V บัตรแบบการ์ด วี ไอ พี นะ การ์ด วี ไอ พี ใช่ใช่มันออกไงวะเนี่ย เป็นการ์ด วี ไอ พี อ้าวมันออกไงวะเนี่ย นะ อ้าวมันออกยังไงอะจากตรงเนี้ย จะมีแบบเป็นการ์ด วี ไอ พี ด้วยนะ อ่า เนี่ย นี่นี่เติมเงินได้บัตรการ์ด วี ไอ พี นะเป็นหนึ่งร้อยใบเอาไว้แลกของอ่ะ มันสามารถฟาร์มได้ด้วยนะก็ถ้าเติม หนึ่งพัน ก็ได้ สองพัน ใบไปเลย นะ นี่ก็ เนี่ยการ์ด วี ไอ พี ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ก็คือเติม หนึ่งพัน บาทได้ สองพัน ใบเลยเราสามารถเอาไปแลกกดตัว V ได้แต่นี้มันก็สามารถฟาร์มได้นะ เดี๋ยวผมต้องลงไปฟาร์มให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะไปฟาร์มเราไปเปิดกล่องกันก่อนโอเค ยูโดโอ้เป็นเซิร์ฟ speed ยิงหัวนะ ผมจะเปิดกล่องที่มันเงียบๆก่อนไปฟอร์ตี้โซนแล้วกัน ไปเปิดกล่องกันดีกว่าไม่ได้เปิดกล่องมานานๆ นะ ก็เพิ่งตื่นนะเสียงเพิ่งตื่นเลย นี่ก็ออนไลน์นะรับตัวละครตัวละครนี้มันก็ยิงได้อยู่นะ ลองไปเล่นมาแล้ว อ๋อแล้วก็มีดาว เดี๋ยวเดี๋ยว มีดาวมีดาวมีดาว เรื่องดาวนี่เลยก็เข้าไปที่นี่เลยนะในประกาศ นะเข้าไปในเว็บอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ เผื่อใครเติมไม่ได้นะ อ่า ก็ก็เติมเติมเอาอะเติมเติมเอาดาวอะเออนั่นแหละตามนั้นอะ ก็เติมกันได้ตามตามเว็บอะนะ คนที่อยู่เซิร์ฟนี้ก็คงจะรู้ดีอยู่แล้ว นี่ผมใส่กระเป๋านี่เลย นินจากบ นะ นี่ก็คือบัตรการ์ดนี่การ์ดเอาไว้แลกตรงนี้ไงนี่นี่ก็คือโซมะเลยนะมันฟาร์มได้นะ มันฟาร์มได้แป๊บเดียวก็ได้โซมะแล้วนะแต่แบบว่ามันจะฟาร์มยากหน่อยเพราะว่ามีคนดักฟาร์มไง <laughs> แต่มันก็ฟาร์มได้ก็สายฟรีก็ก็มาดึกๆไงดึกๆก็ไม่มีคนมาฟาร์มหรือเปล่านะไม่รู้ผมก็ ไม่ค่อยได้มาดึกๆนี่ การ์ด วี ไอ พี นี่ก็สามารถแลกได้โดยใช้ True Money ใช้ True Money แลกนะไอ้บัตรเนี่ยเนี่ยไอ้บัตรเนี่ย ใช้บัตรนี้แลกได้นะหนึ่งอันปะวะ หนึ่งอันปะวะ น่าจะได้หนึ่งใบนะ เนี่ยหนึ่งใบ ใช้ห้าร้อยการ์ดได้หนึ่งใบเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูว่ามันจะ drop rate เป็นไงนะ ดูดิ นี่ก็เป็นพวก สาม เอ็ม ห้า เอ็ม หมดเลยนะ นี่ไคโดก็แลกได้นะเป็นห้าร้อยการ์ดเลยนะ เออก็คือเติมหนึ่งพันบาทน่าจะได้เซตหนึ่งเลยมั้งใช่ไหม ใช่น่าจะได้เซตหนึ่งเลย ใช่ใช่เซตหนึ่งเลยห้าร้อยแล้วก็เหลืออีกห้าร้อยก็มาซื้อตัวละครตัวละครกันนะ ฮะจะซื้อทำไมว่าเติมหนึ่งพันบาทเออช่างของมัน เอาไปดูของเราดีกว่านี่กล่องหนึ่งร้อยกล่องเดี๋ยวผมขอเปิดกูคูสักห้าสิบกล่องก่อนนะ พอไหมช่องเอาไปสักสามสิบ กดเลยรัวเลย อันนี้เป็นก็ก็นะอย่างว่าเป็นของเกลือๆนะ แต่ถ้าผมเปิดได้อะไรก็ดีอ่ะ ได้อะไรไหมไม่ได้เนาะ อันนี้เราไม่ได้อะไรนะ กล่องเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ก็สุ่มได้ สาม เอ็ม ถึง ห้า เอ็ม เลยนะสูงสุดอ่ะ ห้า เอ็ม ก็สูงสุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กล่องนี้ว่ะ เรามาเป็นกล่องนี้ว่ะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้แบบขาดแคลนไง เฮ้ยเมื่อกี้โบลี่ใช่ไหม โบลี่โบลี่ห้าสิบเลยวะเออว่ะห้าสิบว่ะ เอ้าทำไมมันมีห้าสิบโบลี่อะไรวะงงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูปืนดิ โบลี่อ๋อมันเป็น สาม เอ็ม นะโบลี่เป็น สาม เอ็ม ที่ผมได้ สาม เอ็ม มานะ ก็ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวผมดู damage ก่อน เออค่อยดูแล้วกัน ผมเปิดนี่สัก ทีละสามสิบนะทีละสามสิบพอ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆว่ะ เนี่ยตัวละครมาแล้วเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเช่านะผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะเช่า ตัวอะไรวะเช่าเป็นตัวเช่านะ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าต้องลองไปเล่นดูนะตัวเช่าเดี๋ยวดูหน่อยนะ ตัวเช่าอ่ะ มันเป็นตัวเช่าในเว็บบ้างนะ ผมก็ไม่แน่ใจ ดูก่อน ตัวเช่าในเว็บนะ ตัวเช่า ตัวเช่าในเว็บไม่มีวะ แล้วมันคือตัวอะไรวะ เออเอาเป็นว่าเราไปดูกันข้างในดีกว่า ตัวเช่าคืออะไรผมก็ไม่รู้อ่ะ ใช้เลย ใช้ไปแล้วนะ เปิดต่อ นี่ก็เป็นเซตอะไรเนี่ยเซตแรนี่คือเซตอะไรวะผมลืมดูอ่ะ เอ่อ อ๋อนี่คือสามถึงห้า เอ็ม ใช่ไหม อันนี้คือสาม เอ็ม ใช่ไหมอันนี้คือห้า เอ็ม ใช่ไหม อะไรวะงงวะ อันนี้คือสาม เอ็ม นี่คือห้า เอ็ม เนี่ยอันนี้คือสิบ เอ็ม แน่นอนอ่ะเราได้มาแล้วแน่นอน สาม เอ็ม นี่ห้า เอ็ม นะอ๋อโบลี่คือสาม เอ็ม โกฮังห้า เอ็ม นะ เราจำไว้ว่ะ นี่ซาสึเกะเป็นสิบ เอ็ม นะนี่เช่าใหม่อ่ะคืออะไรวะเนี่ย ความเสียหายแปดร้อยอ้าวมันมีเช่าหลายตัวจังวะ คืออะไรวะงง อ๋อไม่ใช่ละ ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวตัวดีป่ะวะ ตัวดีป่ะวะไม่รู้ว่ะใช้ไปก่อน ก็เป็นโบลี่หมดเลย นะ ผมขอเก็บ ห้า เอ็ม นะ ผมจะมาดูว่า สิบ เอ็ม เรามีเท่าไหร่อ้าวเวรกรรมอะไรเนี่ย อ้าวผมเก็บไม่ได้อะ เดี๋ยวขอเก็บ พวก สาม เอ็ม กับ ห้า เอ็ม ไว้ก่อนเราจะมาดูว่า สิบ เอ็ม มันออกกี่ ออกยากไหมตอนนี้ผมได้มาสองหัวแล้วไง อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่ได้เก็บได้ละไม่บักบักที่นี่แหละใช่ด้วย นี่เราได้มาสองชิ้นละ สิบ เอ็ม จะเปิดอีกสามสิบ ยี่สิบห้าก็ เดี๋ยวมันจะบักซะ เปิดยี่ดีกว่าลุ้นนะ โอ้โหเหมือนจะไม่ออกเลยนะนี่หัวว่าอย่างเงี้ยน่ะ ปืนตัวไม่ออกเลยวะในหัวมาอย่างเงี้ยน่ะ มีอะไรอีกอะหมดแล้วอะมีแต่ ห้า เอ็ม แล้วอะ เก็บนะ เก็บไปก่อน <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้มาสามหัวว่ะ ใครมีอะไรแลกก็ บอกได้ นะ ทักมาบอกได้ แบบมีแต่หัวไงอย่างเงี้ยอยากได้ตัวปืนอะ ประมาณนั้นอะ ไปเปิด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 นี่เขาบอกเปิดทีเดียวว่าจะได้ของดีจริงก็บอกว่า ได้หัวมาอีกอะคืออะไรอะ มีแต่หัว เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย ทิ้งแม่งเลย ผมจะมาเทียบสักหน่อยว่ามันได้ออกของดีไหมอะไรเงี้ย ดูดูมันให้ผมดิ ได้แต่หัวเนี่ย คืออะไรเนี่ยไม่มีตัวหรอก อะไรอย่างงี้ป่ะไม่มีตัวเหรอ ไอ้ยี่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเปิดแบบรัวๆโซเกียเลยนะมี เป็นไงได้อะไรมั่งไม่ได้เลยเกลือ อันนี้คือน่าจะเกลือแล้ว เฮ้ยทำไมมันบั๊กตลอดเลยเนี่ย ยิงแม่งเลย คือเหลืออะไรเงี้ย คือเราเหลือนะ หนึ่งพันไม่ได้คณามืออะอะไรประมาณนั้นอะคือพี่รวยเกินอะคือคีย์บอยอะโทษที เดี๋ยวไปฟาร์มให้ดูกันดีกว่านะ ไปฟาร์มให้ดูเอาเป็น ห้า เอ็ม ไปฟาร์ม ห้า เอ็ม อยู่แล้ว นี่ ห้า เอ็ม นะ เดี๋ยว ห้า เอ็ม ไปฟาร์มอ่ะ นี่ ห้า เอ็ม damage แปดล้านเลยนะไอ้แปดร้อย ผมรู้สึกว่าโปรเก่าเป็นไซตามะใช่ไหมที่เป็น โหดแรงที่สุด damage เท่าไหร่ ในห้าร้อยห้าสิบนะก็คือ ห้า เอ็ม โปรนี้ แรงกว่าใช่ แรงกว่าหลายเท่าเลย ก็ไม่หลายเท่าอ่ะแต่ลุมก็ตายผมว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดู ไม่รู้ผมจะตายหรือรอดมาหรือเปล่านะ ก็ ดิดเลย ดิดหนึ่งวิวะ ห้าห้าหนึ่งวินะ ถ้าเล่นกากก็ขออภัยก็คือไม่ได้เล่นนานนี่มีหนึ่งหนึ่งมีเซิร์ฟอะไรแต่วันนี้เราจะไม่นัวกันไม่จะมาฟาร์ม มาฟาร์มกันอย่างเดียวโอ้โห ดูเซิร์ฟคนอย่างเยอะอะ เราไปดูเซิร์ฟหนึ่งก่อนเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งคนไงเดี๋ยวไปยิงหนึ่งคน <laughs> มันเป็นการวางแผนนะ ที่แบบว่ารอเซิร์ฟนี้ไปนานๆแล้วเซิร์ฟนั้นจะแบบว่า นะ จะมีคนมาฟาร์มอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราตี้ไปก่อนนะ เผื่อเขารับตี้นะ อ่าโอเคโอเค
ทำด้วยกันพี่ พี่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 
ว่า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 
เนี่ยเนี่ยผมผมผมเปิดกล่องฟ้าแล้วได้สองอย่างเนี่ยพี่
ใช่เหรอไหนไหนไหนอ่ะ
ผมฟาร์มได้กล่องฟ้าแล้วได้สองอย่างเนี่ย ดีปะ
อ๋อดีดีดีมันคือ ห้า เอ็ม อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะก็ก็ยิงก็ได้ประมาณเนี้ย
อย่ายิงผมนะพี่ผมก็เพิ่งมาเหมือนกันมีคนนึงมาเขาไม่ยิงผมอ่ะ
อ่าครับผม
เขาชื่อว่าอะไรวะมันเป็นตัวแบบผมนี่แหละพี่เล่นโกคูไม่ใช่โกฮังอ่ะใช่โกอะไรวะเออบูลลี่บูลลี่บูลลี่
อ่า ก็ตามนั้นนะนะ
พี่มาทำอะไรอามัดเหรอ ครับพี่
ก็ได้ประมาณเนี่ย มันก็มันก็ได้ประมาณเนี่ยนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้เป็นบัตรทู
ปืนปืนปืนโกลี่ออกจากกล่องไคโดส่วน
เป็นบัตรทูมานะ ผมขอเก็บแต่บัตรทูนะ
หัวเนี่ยมันออกจากกล่องฟ้า
แต่ก็จะเก็บไอ้ไอ้เหรียญนี่ก็ได้นะไอ้เหรียญนี่มันก็ไปแลกเป็นทูได้เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม สองร้อยห้าสิบห้าร้อยก็ได้การ์ดหนึ่งใบนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ สายฟรีก็อยู่ได้นะถ้าฟาร์มอ่ะสายฟาร์มอะไรเงี้ยสายฟรี ไม่รู้ว่าตา drop เขาจะปรับใหม่ไหม แต่ฟาร์มไม่เท่าไหร่ก็ได้แล้วเพราะของมันมีราคาเออเขาบอกว่ากล่องฟ้าก็
นี่ไงกล่องฟ้าออกเดียว
drop นะ
เป็นบัตรดำไม่ออกเลย
บัตรดำไม่ออกใช่ใช่บัตรดำก็คือมันหายากอะบัตรดำก็คือบัตร
เนี่ยพี่กล่องฟ้าออกอยู่แล้วพี่
B card นะ
กล่องฟ้าออกแล้วเปิดปุ้มโอ้ได้ตัวห้าสิบ
ผมจะฟาร์มบัตรดำไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่า เดี๋ยว ว่างๆมานั่งฟาร์มให้ดูนะแบบว่ากี่ตัวสักกี่ล้านตัวมันจะ drop อะไรเงี้ยบัตร วี ไอ พี อ่ะ ไอ้การ์ด วี ไอ พี นี่ไม่ drop เลยนะ ไม่ drop อะไรสักอย่าง โอเค ไม่เหมือนจะไม่ drop นะ drop ปะวะโอ้อะไรวะเนี่ย สำหรับคนสายฟาร์มก็ฟาร์มไปนะแต่ผมแบบไม่ฟาร์มไง คือแบบสายสายสายฟาร์มก็ฟาร์มไป ผมไปละ อะไรเงี้ย มาแค่นิดๆหน่อยๆพอ นะเราอย่าไปมาเยอะเลย มีคนมาวะนิดเลยแล้วกัน ผีตบอะไรเงี้ยผีตบตายวะผีตบไม่ตายนะเทอมนี้ นั่นคือโดนลุมประมาณห้าสิบล้านตัวก็ไม่ตาย นะแต่ถ้าแบบมันใช้ได้กับการฟาร์มบอสก็ นะ ก็จะมีกิจกรรมแจกบอสอะไรอย่างงี้ฮ่าเป็นไงกิจกรรมแจกบอสด้วย มาฟาร์มกันสายฟรีนะ ถ้ามากันเยอะๆก็เดี๋ยวจัดเลยกิจกรรมแจกบอสขายฟรีเพราะของมันก็ขายได้นะ ใช่ เพลงดังเกินไปไหม ผมก็เปิดเป็นแนวนี้นะ ก็ตามนั้นอ่ะนะไปฟาร์มไปเอาเอา เอาไปยิงคนเลยมาเอา ห้า เอ็ม ไปยิงคนเลย ดูไปดักฟาร์มนี่คือสายดักฟาร์ม อันนี้คือทำตามก็ได้แต่ก็นะ <laughs> ก็ ก็นะมันก็เป็นเซิร์ฟยิงได้อ่ะเออมันไม่น่าเกลียดอะไรอ่ะแต่ เราก็มีความเสี่ยงนะเราลงไปอย่างเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์ดิสอ่ะ ดูดิเขามีดาวกันทุกคนเลยอ่ะ น่ากลัวมากเผื่อเขาเอา ห้า เอ็ม มาฟาร์มกูด้วยเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่แบบบูลลี่ว่ะ โอ้มีโซมาด้วยว่ะ คือผมจะมาดักฟาร์มหรือผมมาตายวะเนี่ย นะ มีเขาดิสไปแล้วอ่ะมีคนดิสไปแล้วนะ ตอนนี้มีสามคนนะ
วายไอ้สัตว์โง่
<laughs> ไอ้เซตเขียวๆคือเซตที่อะไรอ่ะ เซตอะไรวะน่ะ เซตอะไรอ่ะอะไรมันย่อเออมันไม่ตายอ่ะยิงไม่ตายอ่ะ
ยี่สิบโกหังก็เท่เลยนาย ฟาร์ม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 
อะไรมันยิงไม่ตายอ่ะทำไมผมยิงเขาไม่เข้าเลยอ่ะผมยิงหัวทุกเม็ดเลยอ่ะทีเนี้ย จะบอกผมยิงก็ไม่เข้าอ่ะ ยิงเข้าปะ
ฮะ
มันยิงกันเข้าปะ
เพราะมันมันไม่เข้าอ่ะมัน มันไม่เข้าอ่ะมันยิงหัวเข้าอยู่อ่ะมันยิงตัวมันมันต้องเบิ้ลอ่ะมันต้องลุมหลายคน
อ๋อไหนๆลองยิงเราดิ
อันนี้ยิงหัวหนึ่งตัว
ยิงหัวเลย อ๋อน่าจะเป็นเซิร์ฟถึกนะ
เวลาจู้ก็ไม่ตายหรอกเข้าปะ
อ๋อ ผมว่าอ๋อเซิร์ฟฟาร์มน่าจะไม่ยิงไม่ตายนะเซิร์ฟ
เข้าเยอะปะ
ฟาร์มน่าจะยิงไม่ตายผมว่าน่าจะเป็นเขาน่าจะปรับแบบถึกขึ้น
ก็เยอะนะเข้าเยอะ แต่ผมโดนไอ้ไอ้ไอ้เลขสามไอ้เอ็กสองอะมันลุมสามตัว นาโกฮังลุมผมแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ โอเคก็แล้ว
บอกว่ามันจะสิบห้าเอ็มมันผม
รู้กันแล้วว่าสายฟาร์มมันมาง่ายแล้วทีเนี้ยเพราะว่าเขาปรับกันยิงไม่ตายอ่ะ ปรับกันแบบยิงแบบ ยิงไปจนขี้แตกอ่ะก็ยังไม่ตายอ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็เอาหัวมุดนะแล้วก็ดูเลย
ผมบิดไปแล้ว
ก็อ่าตามนั้นอ่ะ เป็นเซิร์ฟแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะไม่มีวันตายอ่ะอะไรเงี้ย ฟาร์มไปเถอะ แต่ถ้ารุมก็ตายเห็นเขาบอกมานะฟาร์มไปเถอะนะเนี่ยยิงกันตายแต่ว่าน่าจะบวกถึกอ่ะ แล้ว ห้า เอ็ม นี้ทำอะไรดีอ่ะ ห้า เอ็ม นี้ก็เอาไปยิงคนเนี่ยตีสโมสปีดยิงหัว ผมก็ไม่รู้ทำไม คนเซิร์ฟนี้ชอบยิงแต่หัวกัน ไปเลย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  รอแป๊บ
รับปากแต่ไม่รับคืน
โอ้
รับปากแต่ไม่รับคืนนะครับ
โห เซิร์ฟนี้ก็สุดยอดอยู่นะ
มาแล้วเว้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแตกมาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามาแล้ว
เสียงโคตรดังอ่ะ ผมปิดเลยแล้วกันนะปิดเลย ยิงหัวเลย ยิงหัวก็ไม่โดนหน่อยอะไรเงี้ย ก็เพิ่งมาเล่นอ่ะ นี่แตกไปหนึ่ง โอ้ยตัวเลยอย่างเดียวเลยเฮ้ยผมโดนอะไรยิงเนี่ยมันเจ็บจังวะ เฮ้ยแตกไปแล้วแตกไปเยอะโอ้โห แตกสุดแตกสุดแตกสุด แตกอีกแล้วน่ะเฮ้ย ห้า เอ็ม แตกวะน่ะ ผมเห็นตัวฟ้า โดน ห้า เอ็ม นะ เมื่อกี้ผมเจอไซตามะวะ ก็แป๊บเดียวตายนะรูดแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันยิงไงวะอย่างเงี้ย น่าจะยิงได้ โอ้ยโดนอะไรยิงวะเนี่ยโอ้เจ็บอยู่นะ ถ้าไปเซิร์ฟแบบไม่ยิงหัวผมตายไปแล้วเนี่ย แล้ววิ่งไวกันด้วยอ่ะยิงกันไม่โดนเลย นี่ตายไปแล้ว ยิงกันอย่างนานเลยสิ เฮ้ยผมตัวใครยิงเนี่ยใครเขาเบิ้ลผมเนี่ย แหลกนิดหน่อย แต่อร่อยนะเธอ น่าจะไม่โดนแล้วล่ะ ยิงข้างบนเนี่ย ยิงล่างดีกว่า จะตายไหมเนี่ย ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายละเดี๋ยวกูเนี่ยก็ตายละ เออ ยิงกันแม่นเหลือเกินวะ อืม ตัวนี้ก็จะแตกแล้วนะ แตกป่ะโบลี่ป่ะ โอ้ยโอ้ยจะตายป่ะผมว่าผมไปหนึ่งหนึ่งดีกว่านะ หนึ่งหนึ่งดีกว่า หาหนึ่งเล่นดีกว่าสักตาหนึ่งก่อนไป แต่ก็จบไม่แต่ก็จบ มีไหม นี่คือเซนอะไรเขาเล่นเซนอะไรกัน โซมากิคุ เล่นไหมพวก ไอ้คิวเล่นปืนอะไรวะปืนลุงลุงเอ้ยผมเก็บนี่ก่อน เออแล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะแลกเลย ไอเนี่ย เนี่ยก็เอาการ์ดมาใช่ไหมก็กดไปเลยคลิกหนึ่งอัน หนึ่งอัน หนึ่งอันก็ได้ละเห็นไหม นี่ ได้ละหนึ่งอัน ตบแม่งเลยวะ <laughs> เกินไปเกินไป มา แลกนะล็อกนะ แลกกระโปกไม่ใช่แลกกระล็อกนี่ชื่อผมเองอะแลกกระโปกอะชื่อพี่ผมชื่อแลกไง เดี๋ยวซื้อนี่ก่อน มามามา แป๊บนึงแป๊บนึงฮะ เปิบมายิง ยิงแบบโลเกเป็นไงเขาเข้า เขาเข้าเขากลัว นี่เขาแตกเป็นไงเราได้อันเนี้ยเราอิ่ม เป็นไง ก็ ก็มีแค่เนี้ย มันก็มีแค่เนี้ยเท็ดดี้อะลากหัวไปเรื่อยๆเลือดก็รีแรง อะไรเงี้ยคมก็อิ่มไป ไม่คมก็ตายไป นะ เขาเรียกว่าสนามมวยลูกผู้ชายไปละ ก็ คำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเฮ้ยอีกทีเหรอได้อีกทีเหรออะไรเงี้ยเหรอ เฮ้ยอีกทีก็ได้แถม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  แถมแถมแถม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปิงด้วยเหรอ นี่ผมก็ใช้อะไรอัดนะมันก็แหลกๆนิดนึง เกือบตายคาโซนได้เบนเนี่ย <laughs> อะไรนี่คืออะไรอ่ะ ก็จะแหลกๆหน่อย ใช้ โอ บี เอส หลักอาจจะ นี่แตกไปแล้วนะ ก็ไปดิฟ่า อ่ะ ผู้ฟังทำเพลงไปกินข้าวหาอะไรกินหน่อย หิวอ่ะโทษทีไปละเจอกันชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ กด subscribe ด้วย อย่าลืม จุกรู